เนี่ยถ้าเราบอกว่าอีก 30 ปี นักวิทยาศาสตร์คำนวณไว้ละว่าจะมีอุกกาบาตตกกลางกรุงเทพทำให้เมืองบึ้มจนกรุงเทพถูกลบออกไปจากแผนที่ และเมืองเศรษฐกิจสำคัญนี้ก็จะหายไปตลอดกาล คุณจะรู้สึกยังไง เชื่อว่าคนไทยและรัฐบาลไทยน่าจะทำทุกอย่างเพื่อรับมือกับเหตุการณ์นี้ เพราะว่านึกออกปะ เราจะตายห่ากันหมด ที่เปิดมาแบบเนี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรื่องที่กรุงเทพกำลังจะจมน้ำอ่ะมันเป็นปัญหาที่เร่งด่วนแล้วก็ร้ายแรงที่สุดที่ประเทศไทยกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ ประมาณการจากหลายๆแหล่งอ่ะบอกว่ากรุงเทพจะอยู่ใต้น้ำในอีก 10 ปี 15 ปี หรือ 30 ปี ซึ่งคือไม่ว่าประมาณการไหนอ่านแล้วก็ชวนเครียดหมด เพราะว่านั่นก็เท่ากับเรามีเวลาเหลือไม่เยอะแล้ว แล้วก็อย่าลืมว่าประเทศไทยกระจุกความเจริญทั้งหมดไว้ที่กรุงเทพ คนในกรุงเทพก็เกิน 10 ล้านคน ถ้ากรุงเทพใช้การไม่ได้ มันจะเป็นเรื่องใหญ่ ไม่ใช่แค่กับคนกรุงเทพ แต่มันจะชิบหายทั้งประเทศ แต่ว่าก่อนอื่น ทำไมกรุงเทพถึงกำลังจมน้ำ แล้วทำไมมันถึงจมด้วยความเร็วที่สูงขนาดนี้ แล้วทำไมเราต้องมาเจอเรื่องซวยๆแบบนี้ด้วยเนี่ย พูดถึงความซวย เราก็เลยจะขอพูดถึงสปอนเซอร์ของวิดีโอนี้ก่อน คือ decoder159.com ตลาดเบอร์มงคล คือถ้าใครอินกับเบอร์มือถือมงคลเสริมดวงแก้ซวยเนี่ย เว็บนี้คือดีมาก อย่างแรกคือใช้งานง่าย แค่พิมพ์เบอร์เราเข้าไปเนี่ย มันก็จะบอกบทวิเคราะห์ บททำนายมาอย่างละเอียดเลย ว่าเบอร์เรามีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง ซึ่งเรากับเพื่อนลองใช้แล้วก็ตรงอยู่นะ แล้วก็เปลี่ยนเบอร์ซื้อเบอร์ใหม่ก็ทำออนไลน์ในเว็บได้ง่ายๆเลย แล้วเว็บเนี้ยเขาคัดเบอร์มาอย่างดี คือเป็นเบอร์ที่ตรงหลักอาจารย์นิติกฤตซึ่งเป็นหนึ่งในผู้คิดค้นศาสตร์พลังตัวเลข นอกเนี้ยเขาก็ยังมีแอดมินให้คุยปรึกษาได้ว่าเบอร์ไหนเข้ากับเรา แล้วก็อยากได้เบอร์ที่เน้นเรื่องการเงินความรักหรือสุขภาพ ก็มีให้จับจ่ายใช้สอยเพียบ ลิงก์ของ decoder159.com อยู่ในคำอธิบาย โอเค กลับเข้าเรื่อง คือกรุงเทพไม่ได้สร้างบนชั้นหิน แต่สร้างบนชั้นดินเหนียวและทราย ซึ่งดินเหนียวและทรายมันก็ถูกบีบอัดได้ง่ายใช่ไหม มันไม่ได้แข็งเหมือนหิน ทีนี้ลองนึกดูว่าถ้าเราสร้างตึกหนักๆสูงๆบนพื้นดินแบบเนี้ย มันจะเกิดอะไรขึ้น ดินมันก็จะทรุดและเมืองทั้งเมืองมันก็จะทรุดตามไปด้วยไง ด้วยความที่ความเจริญทุกอย่างอยู่ที่กรุงเทพ ตึกและอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ก็เลยผุดขึ้นมาอย่างบ้าคลั่ง จนตอนนี้กรุงเทพมีตึกเกิน 20,000 ตึกไปละ ซึ่งมันก็ทำให้เมืองจมจากน้ำหนักของตัวเองเร็วมาก คือราวๆ3 เซนต่อปี ถ้ากรุงเทพอยู่สูงก็ว่าไปอย่าง แต่ว่ากรุงเทพอยู่เหนือระดับน้ำทะเลเฉลี่ยแค่ 1.5 เมตร โดยที่บางบริเวณอยู่เหนือระดับน้ำทะเลแค่ครึ่งเมตร หรือบางที่ก็อยู่ใต้ระดับน้ำทะเลไปแล้ว ทำให้การจมด้วยอัตราเนี้ยเป็นเรื่องที่น่าวิตกมาก นอกจากนี้แต่ก่อนตอนที่การขุดน้ำบาดาลยังถูกกฎหมาย โรงงานหรือเกษตรกรก็ชอบขุดน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ เพราะว่ามันประหยัดตังกว่า และถึงแม้ว่าปัจจุบันการขุดน้ำบาดาลจะผิดกฎหมายไปแล้ว แต่ก็ยังมีคนลักลอบทำกันอยู่ ซึ่งคือถ้าเราเอาน้ำจำนวนมากออกมาจากพื้นดิน มันก็จะทำให้พื้นดินทรุดเข้าไปอีก บางคนอาจจะคิดว่าแต่ถ้าฝนตกหนักอย่างน้อยน้ำมันก็ต้องซึมลงใต้ดินไปเพิ่มปริมาณน้ำบาดาลปะ มันก็น่าจะทำให้ดินทรุดช้าลงไหม ด้วยความที่กรุงเทพเป็นเมืองคอนกรีตไปแล้ว ทำให้น้ำฝนน่ะแทนที่จะไหลหรือซึมลงชั้นดิน ก็ซึมไม่ได้ ไปไหลลงแม่น้ำลงคลอง ไม่ก็ท่วมเมือง เพราะว่าไม่มีที่ไป พูดถึงคลองแต่ก่อนกรุงเทพถูกออกแบบมาให้เป็นเมืองที่คมนาคมทางเรือ กรุงเทพมีคลองเต็มไปหมดจนได้ฉายาว่าเวนิสแห่งตะวันออก แต่คลองที่เป็นระบบระบายน้ำชั้นดีพวกนี้ก็ถูกถมทับไปเยอะมากเพื่อสร้างเมืองสร้างตึกต่างๆ และระบบระบายน้ำที่มีอยู่ในปัจจุบันก็ระบายได้ไม่ดีพอ ถึงแม้ว่าหลายคนอาจจะตั้งความหวังไว้กับอุโมงค์ยักษ์ระบายน้ำแต่เพราะว่ากรุงเทพมีลักษณะเป็นแอ่งกระทะ ระดับน้ำในแม่น้ำมันก็เลยสูงกว่า ทีนี้ถ้าเกิดว่าเกิดน้ำท่วมขังขึ้นมาเนี่ยน้ำในอุโมงค์มันก็จะต้องถูกปั๊มขึ้นไปให้สูงขึ้น เพื่อให้มันเข้าไปในแม่น้ำได้ ซึ่งมันยากมาก ยังไม่นับว่าระบบระบายน้ำของเรามันเก่า แล้วก็มีขยะไปอุดตันเยอะมาก ทำให้ศักยภาพในการระบายน้ำจำกัดเข้าไปอีก แล้วก็อย่าลืมว่ากรุงเทพไม่ได้วิ่งไปหาน้ำทะเลแค่ฝ่ายเดียว แต่น้ำทะเลก็กำลังวิ่งมาหากรุงเทพด้วย น้ำทะเลบริเวณอ่าวไทยสูงขึ้น 0.4 เซนทุกปี ซึ่งสูงเร็วกว่าค่าเฉลี่ยของโลกที่ 0.3 เซนต่อปี ประมาณการของธนาคารโลกบอกว่าภายในไม่ถึง 10 ปี คือปี 2030 กรุงเทพอาจน้ำท่วมถึง 40% ของพื้นที่ หากเกิดกรณีฝนตกหนักบวกกับระดับน้ำทะเลยังขึ้นสูงต่อเนื่องแบบนี้ ซึ่งถึงกรุงเทพจะไม่ได้จมมิดทั้งหมดแต่ลองนึกดูว่าทุกวันนี้เวลาฝนตกหนักกรุงเทพก็น้ำท่วมบ่อยอยู่แล้ว ลองคิดว่าในอีก 10 ปีน้ำท่วมแบบนี้จะกลายเป็นเรื่องปกติเหมือน PM 2.5 ก็น่าจะรู้สึกพีคอยู่ หนึ่งในประมาณการที่แย่ที่สุดคืองานวิจัยของสภาปฏิรูปแห่งชาติ ที่บอกว่ากรุงเทพอาจจมน้ำในอีกแค่ไม่ถึง 15 ปี หรือว่าอีกประมาณการหนึ่งของ Climate Central บอกว่าในอีก 30 ปี พื้นที่ที่ประชากรกรุงเทพ 10% อาศัยอยู่ตอนนี้จะอยู่ใต้น้ำซึ่งคือไม่ว่าประมาณการไหนจะถูกก็ชิบหายหมด ทีนี้คงจะเห็นแล้วว่าทำไมกรุงเทพถึงติดอันดับท็อป 10 เมืองที่จะได้รับผลกระทบมากที่สุดจากสภาวะโลกร้อน แต่ว่ามันมีทางแก้ไหมอะมีทางไหมที่เราจะหยุดยั้งความชิบหายนี้ คือตอนนี้มันก็มีคนแก้ปัญหานี้ด้วยหลายวิธี เช่นอุทยาน100 ปีที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ออกแบบโดยทีมของกชกรวรอาคม คือไอ้ส่วนนี้มันออกแบบมาให้มีระบบระบายน้ำแล้วก็อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่อยู่ด้านใต้เลย สามารถรองรับน้ำฝนได้หลายล้านแกลลอน ซึ่งโมเดลแบบนี้มันก็จะทำให้กรุงเทพมีระบบระบายน้ำที่มัน extra ขึ้นมาจากที่มีอยู่เดิม ไอเดียเรื่องการสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ใต้กรุงเทพก็ถูกเสนอโดยอธิการบดีสจล.ด้วย ไอเดียคือกรุงเทพต้องมีอ่างเก็บน้ำหรือที่เขาเรียกกันว่าแก้มลิง เพื่อจะลำเลียงน้ำบนพื้นถนนไปไว้ใต้ดิน เพื่อจะได้ระบายไปยังแหล่งน้ำต่างๆต่อไป นอกเนี้ยมันก็มีไอเดียล้ำๆแบบสร้างเมืองลอยน้ำคิดคอนเซปต์การอยู่อาศัยใหม่ที่อยู่คู่น้ำได้ไปเลย หรือว่ากทมเองก็สร้างแล้วก็ปรับปรุงแนวเขื่อนริมแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อกันน้ำท่วมอะไรเงี้ย แต่ว่าที่ยกตัวอย่างมา 2-3 ตัวอย่างมันพอแล้วเหรอ หรือว่ามันเป็นแค่ปลาสเตอร์แปะแผลเฉย บางคนบอกว่าที่ทำอยู่เนี่ยเอาจริงไม่พอ และเสนอไอเดียสุดโต่งเลยว่าต้องสร้างเขื่อนหรือกำแพงกั้นน้ำขนาดยักษ์ยาว100 โล ตลอดแนวชายฝั่งอ่าวไทย คือแบบตั้งแต่หัวหินถึงพัทยา ซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะเป็นเมกะโปรเจกต์ที่ใช้งบเยอะมากๆ แล้วก็ใช้เวลาก่อสร้างนานมากๆด้วย จากที่เราลองหาดูจากหลายๆแหล่ง เราเองก็ไม่รู้คำตอบที่แน่ชัดเหมือนกันว่า ในระยะยาวมันจะมีวิธีไหนที่จะเป็นทางออกถาวรไหม และข้อเสนอให้สร้างกำแพงกั้นน้ำ100 โลเนี่ย ถ้าสร้างขึ้นมาจริงๆ มันจะทันเวลาหรือเปล่า หรือว่านี่เป็นโชคชะตาที่เลี่ยงไม่ได้ ไม่ว่ายังไงภาครัฐต้องเริ่มทำอะไรสักอย่างแบบจริงจังแล้ว เพราะว่าเวลาเหลือไม่เยอะ เอาจริงว่าเวลาเหลือไม่เยอะเลย เราอาจจะมีเวลาลงมือแค่ไม่ถึง10 ปีด้วยซ้ำ ก่อนที่กรุงเทพที่เรารู้จักและคุ้นเคย จะหายไปตลอดกาล เอาล่ะก่อนจากกัน ขอขอบคุณ Decoder 159 ที่สปอนเซอร์วิดีโอนี้